สอนขึ้นโมเดลนะครับ character จากเกม Among Us ซึ่งเป็นเกมนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้เลยสำหรับ character ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเป็นโมเดลที่ขึ้นง่ายมากนะครับ เนื่องจากรูปทรงนะครับที่ไม่ได้ซับซ้อน รายละเอียดนะครับในงานก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เวิร์กช็อปนี้นะครับจึงเหมาะกับทุกคนนะครับที่เพิ่งฝึกโปรแกรม Blender แค่เพียงคุณนะครับเข้าใจในคำสั่งพื้นฐานเช่นซูมเข้าซูมออก เลื่อนกล้องนะครับ หมุนกล้อง สามารถเข้ามา Edit Mode นะครับเพื่อจัดการกับเส้นต่างๆได้ คุณก็สามารถนะครับทำเวิร์กช็อปนี้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นเวิร์กช็อปง่ายๆสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ เปิด scene ใหม่ขึ้นมานะครับ ซ่อนตัวไทม์ไลน์ลงไป เราจะลบนะครับตัวกล้องแล้วก็ตัวไฟทิ้งไปก่อน เลือก สอง อันนะครับ แล้วก็กดตัว X ทำการ delete ทิ้งไป ผมจะใช้นะครับตัวสี่เหลี่ยมนี้ในการสร้างโมเดล character ตัวนี้ขึ้นมา เลือกสี่เหลี่ยม กด Tab เข้า Edit Mode นะครับ ผมใช้คำสั่ง Ctrl R เพื่อ Loop Cut เลื่อนลูกกลิ้งไป หนึ่ง ครั้ง กด Double Click นะครับ กด หนึ่ง นะครับ เข้ากล้อง front ทำการกดตัว S Scale ตามแกน X ขยับเส้นเข้ามาแบบนี้นะครับ กด Tab นะครับ ออกมาจาก Edit Mode กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน Z ปรับนะครับ ให้ช่วงลำตัวของ character มีความสูงขึ้นเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใส่ Modify เข้ามาที่ Modify นะครับ Add Modify ใส่ Subdivision Surface เข้าไป เวลาผมทำงานนะครับ ผมจะพยายามเปิด Wireframe ทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อดูเส้น ตอนนี้นะครับ เราได้ base ของตัว Body ของ Character แล้ว ถัดมาครับ เราจะทำการสร้างขาให้กับ Character กด Tab เข้า Edit Mode นะครับ เลือกเป็น Face จิ้มนะครับ สอง Face ล่าง กดตัว E นะครับ เพื่อ Extrude ลงมาตามแกน Z คลิกไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมจะทำงานโดยเปิด Subdivision Surface ทิ้งเอาไว้ด้วย กด Ctrl R อีกครั้งนะครับ เพื่อทำการ Loop Cut ทำการเพิ่มเส้นกลางนะครับ ให้กับตัว Body ของ Character กด หนึ่ง เช็คดูกับกล้อง Front ครับ กด Shift Z เพื่อ X-ray มาเลือกเป็น Vertex Mode นะครับ แล้วก็ลากครอบด้านบนทั้งหมด กดตัว S นะครับ เพื่อ Scale โดยรวมทั้งหมด ลองกด Shift Z นะครับ ลองเช็คกับกล้อง front เลขหนึ่ง กล้อง side เลขสามนะครับ มีอะไรที่เราจะปรับเพิ่มไหม โดยรวมนะครับ ผมรู้สึกว่าโมเดลด้านข้างมันมีความหนามากไปหน่อย ผมก็จะทำการเลือกนะครับ ฝั่งขวากด Shift Z X-ray นะครับ เลือกฝั่งขวา กด Shift ค้างไว้ เลือกฝั่งซ้ายนะครับ กลับมาที่กล้อง side นะครับ เลขสาม กดตัว S Scale ตามแกน Y เท่านั้น เฉลี่ยเส้นนะครับ ให้มันมีความโค้งมนมากขึ้น ถัดมาครับ ผมกด Ctrl R Double Click เข้าไปนะครับ ที่ฝั่งขวา Ctrl R ครับ Double Click เข้าไปที่ฝั่งซ้าย ทำการ keep เส้นนะครับ ให้โมเดลมันมีความคมชัดมากขึ้น โดยรวมนะครับ ผมรู้สึกว่าตัว character อันเนี้ยยังสูงไปอยู่ ผมจะออกมาจาก Edit Mode นะครับ กดตัว S Scale ตามแกน Z ลงมา กด สาม ครับ ดู Scale โดยรวมทั้งหมด ด้าน Side View นะครับ ผมรู้สึกว่าด้าน Side View ยังหนาไปอยู่ ผมจะ Scale โดยรวม กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน Y กดแท็บเข้า Edit Mode ครับ ผมจะกด Ctrl R กั้นเส้นเพิ่มนะครับ ช่วงขา เพื่อคีปความคมชัดเอาไว้ แล้วก็กั้นเส้นเพิ่มนะครับ ด้านบนสุด กดหนึ่งมากล้อง front นะครับ กด Shift Z X-ray Mode ลากครอบนะครับ กดตัว S Scale ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ เราจะพยายามนะครับ ค่อยๆเฉลี่ยตัวเส้นนะครับ ให้มันมีความโค้งมนแล้วก็ smooth นะครับ ผมจะลองปิดตัวมอนิเตอร์นะครับ ของตัว Subdivision ออกไปก่อน อ่า เราก็จะได้ model นะครับ ที่มีเส้นประมาณนี้ กด Shift Z นะครับ อันนี้ผมจะทำการเฉลี่ยเส้นละด้านบนสุดนะครับ กด G Z ขยับขึ้นไป บริเวณตรงกลางนะครับ อันนี้ผมจะเฉลี่ยออกด้านข้าง กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน X S X นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าตัว Face มันอาจจะมีการชิดกันเกินไปหน่อยนะครับ บริเวณนี้ ผมก็จะ Shift Z เพื่อ X-ray กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน X ค่อยๆเฉลี่ยไปนะครับ โอเค พอเราเฉลี่ยได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลองมาเปิดตัวมอนิเตอร์นะครับ ลองมาเช็คตัวเส้นดู ผมปรับนะครับความสูงโดยรวมกด Shift Z นะครับ X-ray Mode ก่อน แล้วก็ลากครอบ กด G นะครับ ขยับลงมาตามแกน Z โอเค พอเราได้สัดส่วนนะครับ ทุกอย่างที่เราพอใจแล้ว ให้ทำการกด Ctrl A นะครับ ที่ช่อง Subdivision Surface ทำการ Apply เข้าไปสักหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ลองมาดูนะครับ ตรงไหนที่มันมี face หักๆ อย่างตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็มาทำการขยับเพิ่มได้ กด G ครับ ขยับมาตามแกน Y กด Shift Z ครับ เข้า X-ray Mode อีกสักรอบหนึ่งลากครอบนะครับ ทำการคลิกขวาเพื่อ Smooth ตัว Vertex ทั้งหมด ค่า Smooth ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายมือนี้เราสามารถปรับเพิ่มลดได้นะครับ ผมใช้ที่ประมาณ สาม กว่าๆนะครับ กดแท็บออกจาก Edit Mode นะครับ ลองเช็คภาพรวมทั้งหมดดู โดยรวมนะครับ อันนี้ผมถือว่าโอเคแล้ว ถัดมานะครับ ก็จะมาทำในส่วนของตัวหน้ากากนะครับ ตัวหน้ากากผมจะจำลองว่าเป็น face ทั้งหมดบริเวณนี้นะครับ ให้ทำการเลือก Face แล้วก็กดตัว X Delete Face ทิ้งไปได้เลย เข้ามาที่ Edge Mode นะครับ กด Alternate Click แล้วกลับไปที่ Vertex Mode คลิกขวานะครับ ทำการ Smooth ไปสัก สอง ครั้งก็ได้ เพื่อให้ model นะครับ มันมีความโค้งมนมากขึ้น จากนั้นนะครับ ผมจะทำการกดตัว E เพื่อ Extrude นะครับ แล้วก็กดตัว S เพื่อทำการ Scale กลับเข้าไปด้านใน มาที่กล้อง Side View นะครับ กดตัว G ขยับออกมาข้างหน้าสักเล็กน้อย กดตัว E นะครับ แล้วก็ S อีกครั้งหนึ่ง ทำการ Scale เข้าไปนะครับ มาที่กล้อง Side View นะครับ กดตัว G ขยับมาด้านหน้า คำสั่งถัดมานะครับ ผมจะกดตัว F for fun นะครับ เพื่อใช้คำสั่งในการปิดรู ลากครอบที่ Vertex นะครับ กดตัว J เพื่อทำการ Join นะครับ ให้ได้ shape ประมาณนี้ มาที่กล้อง Side View นะครับ กด Shift Z เพื่อ X-ray Mode ลองขยับนะครับ ให้ตัวหน้ากากนี้มันมีความโค้งมนมากขึ้น ถัดมานะครับ เราจะเจาะร่องให้กับหน้ากาก เข้าที่ Edge Mode นะครับ เลือกเส้นกด Alternate Click Ctrl B เพื่อ Bevel นะครับ เลื่อนลูกกลิ้งขึ้นไปสักหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ได้เส้นทั้งหมด สาม เส้น กด Alternate Click นะครับที่เส้นกลาง กดตัว G นะครับ ขยับไปตามแกน Y หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกด Alternate Click Shift Alternate Click นะครับ แล้วกด Ctrl B เพื่อ Bevel นะครับ สร้างความคมให้กับบริเวณขอบของกระจก ลองหมุนนะครับ เช็คดูกับสัดส่วนโดยรวมทั้งหมด กด สาม มากล้อง Side View นะครับ อันนี้เรายังสามารถปรับสัดส่วนโดยรวมเพิ่มเติมได้อีก ผมจะกด Alternate Click นะครับที่เส้นนี้ กดตัว G สอง ครั้งนะครับ เพื่อทำการ Slice Edge ลงมา รอบนี้นะครับ ผมจะใช้นะครับตัว Proportional Edit ช่วยในการดัด Face เพิ่มเติม กดแท็บเข้าไป Edit Mode เลือกเป็น Vertex นะครับ ใช้ตัว Proportional นะครับในการช่วยดัด shape เลือกเป็น Vertex นะครับ กดตัว G ขยับมาตามแกน Y ได้ กดตัว A หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คลิกขวา ลองทำการ Smooth Vertex นะครับ ไปอีกสักรอบหนึ่ง ปรับสัดส่วนโดยรวมนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะสร้างโมเดลกระเป๋า ผมจะเลือก Face นะครับ ไกด์ไว้ประมาณนี้ กด สาม มากล้อง Side View นะครับ กดตัว E Extrude ออกไปนะครับ แล้วก็ปิดตัว Proportional ก่อนครับ กดตัว G เพื่อทำการขยับ ทำการกด Ctrl R นะครับ กั้นเส้นเพิ่มเติมประมาณนี้ กดแท็บนะครับ ออกจาก Edit Mode ลองใส่นะครับ Modify Subdivision Surface เข้าไป ปิดตัว Wireframe นะครับ ทิ้งออกไป เลือกที่โมเดล คลิกขวา Shade Smooth นะครับ ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์นะครับที่มัน Smooth มากขึ้นให้เรานะครับมาปรับ Subdivision นะครับที่ Viewport เพิ่มเติม เพิ่มไปเป็นประมาณ สองถึงสาม ก็ได้นะครับ ขอเป็นประมาณ สอง น่าจะพอแล้ว ในส่วนของหน้ากากนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูสูงยาวไปหน่อยนะครับ ผมก็จะมาทำการปรับเพิ่มเติม ลากครอบนะครับที่ตัว Vertex เปิด Proportional นะครับ กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน X ทำการเพิ่มพุงนะครับให้น้องหน่อยกดตัว G ครับขยับมาตามแกน Y ใช้ลูกกลิ้งนะครับในการปรับตัว Proportional ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ผมจะทำการปรับขาน้องให้เล็กลงด้วยนะครับ ลากครอบ กดตัว S นะครับ Scale ตามแกน Y ในส่วนของกระเป๋าด้านหลังสุดนะครับ ผมทำการลากครอบ คลิกขวานะครับ ทำการ Smooth ไปสักทีหนึ่ง ปรับค่า Smooth นะครับ เพิ่มลดได้ตามใจชอบเลย สัดส่วนโดยรวมนะครับ ผมจะกดตัว S Scale ตามแกน Z นะครับ ให้น้องเตี้ยลงอีกหน่อยหนึ่ง Scale นะครับ กดตัว S Scale ตามแกน X ออกมา โดยรวมนะครับ น่าจะโอเคแล้ว ถัดมานะครับ เราจะทำการใส่สีให้กับน้อง ให้ปิดตานะครับ ตัวมอนิเตอร์อันนี้ทิ้งไปก่อน มาที่ Material Property นะครับ คลิกเข้ามาหนึ่งครั้ง เราจะทำการแยกนะครับ แค่ตัวกระจกบริเวณนี้กับตัว Body นะครับ โดยปกตินะครับ มันทำการใส่ตัว Material ไว้อยู่แล้ว ถ้าเรากด Z ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาที่ Material Preview ตัว Character ของเรานะครับ ก็จะเป็นสีขาว ให้เปลี่ยนนะครับ สีตามใจชอบของเราเลย ปรับค่านะครับ Specular ลดลงหน่อยหนึ่ง ค่า Roughness นะครับ การสะท้อน อันนี้ผมจะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกดแท็บเข้า Edit Mode เลือก Face นะครับ ที่เราต้องการจะใส่สีเข้าไป คือบริเวณนี้นะครับ กด Ctrl บวกนะครับ กด Ctrl บวกเข้าไปนะครับ จนถึงเส้นบริเวณตรงกลางอันนี้ แล้วทำการกดบวกนะครับ เพิ่ม Material ใหม่เข้ามา กด New แล้วก็ Assign เข้าไปได้เลยครับ โดยบริเวณนี้ผมจะเปลี่ยนนะครับ เป็นสีฟ้าฟ้า แล้วลดค่า Roughness ลงนะครับ เพื่อให้เกิดการสะท้อนของกระจกขึ้น เพิ่มค่า Specular ขึ้นไปนิดนึงนะครับ เราสามารถนะครับมาเปลี่ยนตัว Preview ที่เป็น เอช ดี อาร์ ไอ ได้นะครับ กดเข้าไปที่ลูกศรนะครับ แล้วก็มาเลือกลูกบอลอันนี้เปลี่ยนนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็น Studio Light แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองเช็คดูภาพรวมก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลองเปิดตานะครับ ตัวมอนิเตอร์ดู เราก็จะได้ model นะครับที่มีความโค้ง smooth มากขึ้น กด หนึ่ง นะครับ กลับมาที่กล้อง Front View กด จี แซด ครับ ขยับตัว Character นะครับ ให้ไปยืนอยู่บริเวณ grid ทำการกด Shift A ครับ Add ตัว Plane ขึ้นมา กดตัว S นะครับ Scale ให้ตัว Plane มีขนาดใหญ่ขึ้น กดแท็บเข้า Edit Mode นะครับ แล้วก็เลือกตัวเส้นนะครับ ด้านหลังสุด กดตัว E ครับ ขยับขึ้นมาตามแกน Z ใช้คำสั่งนะครับ Ctrl R เพื่อ Loop Cut กั้นเส้นเพิ่มเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วใส่ Modify นะครับ Subdivision Surface เข้าไป สักประมาณสอง เลเวลนะครับ คลิกขวา Shade Smooth เข้าไปเลย ตัว Background ด้านหลังนะครับ ผมจะใส่ Material ใหม่ แล้วก็ใส่สีนะครับตามความชอบของเราเลย กดหนึ่งนะครับ มาที่กล้อง front ทำการ add ตัว Camera เข้ามา กดสามครับ ขยับตัวกล้องออกมาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วกดศูนย์นะครับ เพื่อเข้ากล้องหลักที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ เลือกตัวกล้องหลักนะครับ กดตัว G ขยับนะครับ ขึ้นลงตามแกน Z ได้ กดตัว G ครับ ขยับเข้าออกตามแกน Y ได้ ทีนี้นะครับ ตอนที่เราจะจัดแสงก็ให้มาที่ตัว Z ค้างไว้ เข้า Render Mode นะครับ กด Shift A ทำการจัดแสงแบบง่ายๆก็พอนะครับ ผมใช้เป็น Area Light นะครับ กด G Z นะครับ ขยายตัวแสงให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ปรับค่า power สักประมาณ สามพัน วัตต์ก็ได้ครับ อันนี้คือไฟดวงที่หนึ่ง ถัดมาครับ ให้เลือกไฟกด Shift D ครับ Duplicate มา กดตัว R เพื่อ Rotate นะครับ ยิงจากนะครับทางฝั่งซ้ายก่อนก็ได้เป็น Key Light สักประมาณ ห้าพัน วัตต์ ถัดมาครับ เลือกไฟหลักนะครับ Shift D หมุนอีกนะครับ ยิงจากฝั่งขวาเป็น Fill Light ประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ สามารถนะครับปรับขนาดของไฟให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของแสงสะท้อนบริเวณนี้ด้วย ผมจะทำการปรับทิศทางเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ยิงจากด้านข้างออกมาเพิ่ม ส่วนไฟด้านบนสุดนะครับ อันนี้ผมจะขยายให้ใหญ่ๆเลย เพื่อให้ซีนโดยรวมทั้งหมดนะครับ มันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เพิ่มกำลังไฟเข้าไป แค่นี้นะครับ เราก็จะได้โมเดล character นะครับ จากเกม Among Us นะครับ เอาไปใช้งานต่อในงานของเราได้ อย่างตัวผมเองนะครับ ก็มีการเอาไปสร้างเป็น animation แบบง่ายๆนะครับ อย่างตัวคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้มีการเอาไปลง TikTok นะครับ เพื่อให้มีคนมาติดตามมา follow เรามากขึ้น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปถัดๆไปของผมด้วย แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ก็น่ารักน่าเอ็นดูสักขนาดนี้จะไปเป็นฆาตกรได้ยังไงนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาคอร์ส ทรี ดี อยู่นะครับ แนะนำคอร์ส Basic ทรี ดี Photostock นะครับ เปลี่ยนงานอดิเรกเป็นรายได้นะครับ จากการสร้างภาพ สาม มิติ เอาไปขายยังตลาดขายภาพออนไลน์ โดยเนื้อหาในคอร์สนะครับ หลักๆก็จะประกอบไปด้วย เนื้อหาสำหรับการขายภาพออนไลน์เบื้องต้น การทำความเข้าใจนะครับ basic โปรแกรม Blender Workflow นะครับในการสร้างผลงาน ทรี ดี เพื่อส่งขาย พื้นฐานอื่นๆนะครับที่เราควรจะรู้เพิ่มเติมในการสร้างผลงาน แล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปพิเศษต่างๆนะครับ อีกมากมายให้ทุกท่านสามารถเข้ามาศึกษากันได้ จะเป็นคอร์สออนไลน์ครับ เราจะเรียนกันผ่านใน Facebook ใครที่สนใจนะครับ อยากจะสร้างภาพ สาม มิติเพื่อขายยังตลาดขายภาพออนไลน์ สามารถเข้ามาสนับสนุนกันได้นะครับ ทางเพจ ทรี ดี Photo Stock Thailand ใน Facebook แล้วเจอกันในคอร์สครับ